สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ สิบสาม แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่นีเปิดบ้านแพ้กับโอลิมปิกมาร์เซยไป ศูนย์สอง แลนก็แพ้ให้กับอาซีลอง ศูนย์สอง มงปริเย่เปิดบ้านแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไป หนึ่งสาม นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนของทีมเยือนล้วนๆเลยนั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นแชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่เก็บไป ยี่สิบแปด คะแนน อันดับสองเป็นโอลิมปิกมาร์เซยมี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสามถึงอันดับที่หกครับ คะแนนเท่ากันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลีล ลียง โมนาโก แล้วก็มงเปริเย่ที่มีทีมละ ยี่สิบสาม คะแนน อันดับเจ็ดก็เป็นลองมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับแปด แล้วก็เก้าอย่างแลน แล้วก็อองเช่มีทีมละ สิบเก้า คะแนน ส่วนอันดับสิบก็แบรดครับมี สิบแปด คะแนนในขณะที่ส่งตารางครับ อันดับ สิบแปด ลอริยงมี แปด คะแนน อันดับ สิบเก้า ลองบวยสตาร์บูมี เจ็ด คะแนน เท่ากับบวยอย่างดีชงที่มี เจ็ด คะแนนเช่นกัน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นคิเลน เอ็มบัปเป้ที่ยิงไป สิบ ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดมีฟลองโตแวง เกตันลาบอล แล้วก็โจนาธานแบมบ้าที่จ่ายไปคนละ ห้า ลูก เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมลีกเอิงนัดที่ สิบสาม ครับ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคมก็จะมีลีลเปิดบ้านเจอโมนาโก อองเช่พบลอริยง บอกโดพบกับแบรด ดิชงเจอแซงเอเตียน น้องเจอกับทางสตาร์บู แลงเจอนิส แล้วก็ปิดท้ายด้วยเม็ดพบกับทางลียง